มาติดตามเรื่องนี้ก่อนหน่อยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตั้งแต่เราได้รับทราบเหตุสลดใจนะคะรถบัสของน้องๆทัศนศึกษานะคะที่เกิดเพลิงไหม้นะคะจึงทำให้ตอนนี้เกิดเขาเรียกว่าการตื่นตัว
อืม ครับ เป็นกระแส ตื่นตัวครับ
เป็นกระแสวงกว้างนะคะในเรื่องของการตรวจมาตรฐานความปลอดภัยของรถ
ครับ
ไปดูกันที่โคราชกันหน่อยค่ะ ขนส่งโคราชค่ะลุยตรวจเข้มระบบความปลอดภัยรถโดยสารป้องกันเหตุซ้ำรอยอุบัติเหตุรถทัวร์ทัศนศึกษาไฟไหม้ค่ะ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนครราชสีมาแห่งที่ 2 เจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดนครราชสีมากำลังตรวจเข้มระบบความปลอดภัยของรถโดยสารเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำรอยกรณีรถบัสโดยสารที่นำนักเรียนอนุบาลจากจังหวัดอุทัยธานีไปทัศนศึกษาและเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้จนทำให้มีผู้เสียชีวิตซึ่งเจ้าหน้าที่ขนส่งนะคะได้ตรวจสอบตั้งแต่ระบบไฟส่องสว่างยางรถยนต์ว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่นอกจากนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ยังได้เน้นย้ำในการตรวจอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารโดยเฉพาะถังดับเพลิงนะคะว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่นะคะซึ่งรถโดยสารจะมีถังดับเพลิงพร้อมใช้งานอยู่2ตำแหน่งค่ะในส่วนของประตูทางขึ้นและบริเวณท้ายรถตรงทางออกประตูฉุกเฉินและยังได้มีการตรวจสอบค้อนนะคะสำหรับทุบกระจกเอาไว้ทางออกฉุกเฉินเวลาเกิดอุบัติเหตุว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่นะคะรวมไปถึงยังได้มีการตรวจประตูทางออกฉุกเฉินของรถโดยสารเพื่อทำให้แน่ใจว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินนั้นสามารถใช้ประตูทางออกฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ซึ่งทางนี้นะครับการตรวจความพร้อมสภาพรถโดยสารในแต่ละคันทางขนส่งจังหวัดนครราชสีมาได้มีการตรวจอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับแต่หลังจากเกิดเหตุสลดดังกล่าวนายจรูญจงไกรจักรขนส่งจังหวัดนครราชสีมาก็ได้มีการเน้นย้ำให้ทางเจ้าหน้าที่ขนส่งเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบระบบความปลอดภัยของรถโดยสารทุกคัน นอกจากนี้นะครับยังได้มีการเน้นย้ำบริษัทขนส่งทุกบริษัทในการให้คำแนะนำผู้โดยสารถึงการใช้ถังดับเพลิงรวมไปถึงค้อนสำหรับทุบกระจกเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับทราบถึงขั้นตอนวิธีการปฏิบัติหากเกิดอุบัติเหตุในกรณีฉุกเฉินเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีกครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องของการเดินรถเนี่ยตัวเจ้าหน้าที่เองก็ต้องให้ความรู้กับผู้โดยสารด้วยนะคะว่าแต่ละช่องทางมีทางออกฉุกเฉินตรงไหนบ้าง
ครับ ครับ
อย่างรถบัสโดยปัจจุบันนี้ค่ะก็จะมีอีกช่องทางฉุกเฉินก็คือด้านบนหลังคารถก็มีเหมือนกันแต่บางคนไม่รู้นะคะอันนี้จึงเป็นหน้าที่ของทาง
หลังคารถ ครับ
คนที่ดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่นะคะหรือว่าผู้ประกอบการรถเนี่ยจะต้องดูแลเรื่องนี้ด้วยคือต้องให้ความรู้กับผู้โดยสารด้วยนะคะอันนี้สำคัญมาก
ครับ อาจจะมี เรื่องตัวคู่มือทางหนีไฟเหมือนที่เวลาเราขึ้นเครื่องบินใช่ไหมครับเขาจะมีไว้ที่ด้านหน้าของที่พนักเก้าอี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะมีทำแปะไว้ว่าเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยคุณสามารถออกทางไหนได้บ้าง
ใช่แล้วค่ะ
ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ